สิ้นคิดแต่เขาเล่นงานกันหนักไป
เอาละครับ
ก็น่ารักของพระสิ้นคิด โป่งปังโป่งผังดี
เราก็ไม่ได้ผงผางอะไรนะครับ
เราค่อยๆไปนิ่มๆไปลึกๆดีกว่า ไปลึกๆไม่ต้องไป กระตุกกระตาก ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงนะเดี๋ยวนี้กำลังตื่นตัวพระสงฆ์กำลัง จะเล่นงานกันนั่นหนักเลย
อ๋อใช่ไหมเหมือนได้ข่าว
มีเยอะนะประเด็นมันคือหนึ่งพระไตรปิฎกนะว่ามันถูกต้องทั้งหมดแล้ว 80% ตัดไปเลย องค์หนึ่งว่า หลวงพ่อสิ้นคิดบอกว่า อะไร 30% เลยอภิธรรมตัดทิ้งเลยอภิธรรมนะ
แบบพุทธทาสไงพุทธทาสก็
แบบ นั่นน่ะ เราก็มีส่วนในพวกนั้นเหมือนกันนี่ เราอยู่ในแถวเดียวกันดีกว่าเรามีเพื่อน
เออ เหมือนเพื่อนอ่ะ
โบราณเขาว่าอย่างนี้นะ ไม่พูดก็ไม่ได้หัว
อืม
ไม่ตกขวาก็ไม่ได้อาบน้ำ
อ๋อ
ไม่พูดก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ
อ่ะ
เมื่อเขาพูดออกมาก็ใช่เขาอยู่ฝั่งนั้นนี่เขาอยู่ฝั่งนี้นี่
อ๋อ
ไอเราอยู่ฝั่งไหนล่ะอยู่แถวไหนวะโอ้ เราก็อยู่กับพวกนั้นแหละเว้ย มันยังแตกเป็นนิกายนิกายนิกายมาเยอะๆศาสนาพุทธเกิดแค่ไอเดียไปนั้นนะอย่างนี้ละ ฉันไม่เอานะฉันไม่เกี่ยวนะ เคยถามหลวงพ่อเทียนหลวงพ่อ ถ้าเป็นมหายานหินยานน่ะ หลวงพ่อจะอยู่แถวไหนอ่ะสองแถวเนี่ยนะ แถวมหายานเนี่ยบอก มหายานมีสองพวกนะไอ้พวกหนึ่งเจ้าพิธีรีตอง ขังศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์เดชอีกพวกหนึ่งไม่เอา ขนาดเผาพระพุทธรูปเสียงไฟ กูหนาวกูหนาวเลยว่ะ
อยู่แถวนั้น
แถวนั้นพุทธรูปมาเสียงไฟเลย เจ้าวัดเพนะทำอะไร มันกำลังเผา หาพระธาตุ
อืม
กำลังเผาพุทธรูปหาพระธาตุแกบอก ไม่
อืม
จะมีได้ยังไงพุทธรูปหาพระธาตุไม่มีหรอก แล้วพวกท่านนั่งสมาธิหาพระธาตุหาพระพุทธเจ้าเรามันจะมีได้ยังไง
อืม
เหมือนกับฝนก้อนอิฐก้อนหินน่ะเป็นกระจกเงาอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ก็บอก
อ๋อ
ความจริงนะหลวงพ่อเทียนอยู่พวกนั้นน่ะ ใหม่ๆนะหลวงพ่อเทียนทำพุทธรูปเองนะ เอาเชือกมัด ให้เด็กลากไว้ออกวัดเอามึงจะทำอะไรอ่ะ พุทธรูปนะแต่ก็ทำเอง ลากไปรอบบ้านรอบบ้านน่ะ ชาวบ้านก็ทำอะไรของมึงพวกเด็กเลย พ่อใหญ่เทียนพ่อใหญ่เทียนพ่อตู้เทียน เด็กๆเขาเรียกผู้เฒ่าพ่อตู้พ่อตู้เทียนทำให้ โอ้บักเทียนมันบ้าแล้วพวกเดียวกันบักเทียนมันบ้าแล้ว คอมมิวนิสต์แล้วนี่ เล่นกับพุทธรูปนี่ไง
อ๋อเลยโดนมากวันนี้
หลวงพ่อเทียนก็เลยวันต่อมาก็ทำพุทธรูปตั้ง ไปตั้งไว้ข้างๆทางอ่ะ
อืม
คนก็เดินไปเดินมาแกก็ มองดูว่าใครจะไหว้บ้าง ไม่เคยมีใครไหว้เลย
อ่า
ทำไมวะไม่สวยหรือยังไง
อ่า
ก็ทำไม่สวยแหละ
อ่า อืม
หลวงพ่อเทียนก็มีส่วนนะทำให้เกิดไอเดียความคิด พุทธะแท้จริงคืออะไร เนี่ยตรงนี้สำคัญคือหัวใจนะ พุทโธพุทธะเนี่ย ธัมโมธัมมะเนี่ย สังโฆหรือสังฆะเนี่ย พุทธทาสใช้คำว่าอะไรนะพระพุทธรูปบังพระพุทธเจ้าเลยนะโอ้โห ตำราคัมภีร์บังพระธรรม
อืม
หัวโล้นห่มผ้าเหลืองบังพระสงฆ์ หลายๆคนเลยบอกว่าไตรปิฎกคือพระพุทธเจ้า
อืม
ศาสดาผู้ใดเห็นพระไตรปิฎกผู้นั้นคือเห็นพระพุทธเจ้าเห็นพระธรรมแล้วนะเอาขนาดนั้นเลยนะ
อืม
แล้วก็ไม่ว่ากันนะดีแล้วอย่างนั้นดีแล้ว ความเชื่อความถือ
อืม
ดีกว่าไม่เชื่อไม่ถือ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ อยู่ที่นี่ก็เพื่อค้นหาความจริงอยู่นะ อะไรคือความจริงความจริงคืออะไร เดี๋ยวมหาเถรสมาคมก็จัดการแล้วพวก มาถึงเราด้วย
อ๋อ
อนาคตของเรามาถึงเราด้วย ก็เรายืนแถวนั้นน่ะ
เอาละอยู่
แม้อยู่แถวนั้น
หาแถวละ ร้อยหัวแถวโดนปั่น
ใช่ใช่ ก็ไม่ว่ากันท่านก็ ต้องการความจริง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
ครับ
คนที่พูดความจริงก็ตายมาเยอะแล้ว ถูกจับสึกมาเยอะเหมือนกันนะ ไอ้หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อสมบูรณ์หลวงพ่อแล้วนะพระพุทธรูปสมมตินะ
อ๋อ
เตะก็ได้คือเขี่ยเลย
อ่า
จับสึกไปแล้ว แล้วก็เคารพนับถือพระพุทธเจ้าอยู่ แต่หลวงพ่อเทียนยังบอกเลยคุณดาไปกับเขา10 คน อีก9 คน เขาไหว้กองขี้หมานะ คุณดาจะไหว้ไหม โอ้ก็ไม่ไหว้เลยหลวงพ่อไหว้แต่กองขี้หมา ไม่ไหว้ก็จะไล่ฆ่าคุณดานะ ไล่ฆ่าก็มีขาอยู่นะ ก็วิ่งหนีสิหลวงพ่อพี่โง่ให้เขาฆ่าเหรอ โอ้99 คนไอ้คุณคนเดียวเลยจะหนีพ้นเหรอ โอ้เราก็กลับมุมมันกันนะหลวงพ่อ สมมติหลวงพ่อเป็นผมเรา จะไหว้ไหม มันก็ต้องไหว้สิ เอาอย่างนั้น เอาตัวรอดได้ เราไหว้ตัวเอง
อ่า
เราไม่ได้ไหว้ก็กี่มานะ ไหว้ตัวเองโอ้อย่างนั้นก็ไหว้ด้วยหลวงพ่อ ไม่วิ่งหนีเราจะเห็นไหมมันกลับมุมกันนะ
อ่า อ่า
ทำเหมือนกันเลยไม่เหมือนกันน่ะ เขางมงาย แต่เราไม่งมงายอ่ะ
อ่า
ไหว้ตัวเองเนี่ยโอ้โหยอดเลยมนุษย์ ไหว้ตัวเอง คือการเอาตัวรอดเอาเพื่อนเอาฝูงด้วย ไปด้วยกันต่อได้นี่ แต่เขาสมมุติก็จริงเขากองขี้หมาเราก็รู้นี่มันอาจจะเป็นปุ๋ยก็ได้ อย่าไปเหยียบมันนะมันเหม็นนะเป็นปุ๋ย เป็นต้นไม้ดีนะ ประเทศจีนตอนนั้นเขากำลังทำอะไรทำ กำแพงเมืองจีนน่ะตอนหน้าหนาวนะครับบอก ไอ้บางคนก็ไปเก็บขี้หมาแห้ง มากองไว้เลยขี้หมาป่า เอาไปทำไมเผาไฟเป็นควันเงิน
อ๋อ
เป็นสัญญาณนึงบอก กองขี้หมานี่ขี้หมาแห้ง ขี้หมาป่ามา ยังเป็นประโยชน์เลย
เออ
เรามองแง่ดีเลย เราก็ไหว้ได้ เราก็ทำได้ วัตถุ
ครับสมมุติเราก็นั่นได้เนาะ
สมมติเราก็เคารพไว้ หลวงพ่อเทียนว่าสมมุติเหมือนกับข้าวเปลือก
อืม
คุณจะทิ้งหมดไม่ได้
มันเก็บไว้นะ
จะไปทำพันธุ์ ทำพืชต่อ จะไปทำลายหมดไม่ได้
อืม
ไม่ได้มีข้าวกินอีกแล้ว
อืม
ข้าวเปลือกคือสมมติบัญญัติ ข้าวสารก็ยังกินไม่ได้
อืม
เรากินข้าวสุกข้าวที่หนึ่งด้วย
อืม
พ่อเทียนพูดดีหลวงพ่อกินข้าวที่หนึ่งเลย
ข้อที่หนึ่งนะ
ข้าวที่หนึ่งคืออะไรหลวงพ่อ คือปัญญา คือวิปัสสนาความรู้แจ้งรู้จริงคือข้าวที่หนึ่ง
อืม อืมครับ
อุปมาดี
ปัญญา
ปัญญา เพราะฉะนั้นทุกคนล่ะหาคำตอบหาความจริง ศาสดาแต่ละองค์แต่ละยุคสมัย ทุกคนในอินเดีย พระพุทธเจ้าบวชแล้วพวกนั้นก็บวชตามหมดเลยจนสูญพันธุ์เลยนะ กษัตริย์ก็ไป มหาเศรษฐีก็ไป ทิ้งบ้านทิ้งเมืองทิ้งทุกอย่างเลย ก็จะหาความจริงก็จะรู้ความจริง อยู่ความจริง เราก็เหมือนกันสมัยนี้นะหาความจริงแต่ความจริงมันถูกหลอก ความปลอมนะ พุทธเจ้าว่าสัทธรรมปฏิรูป คือความปลอมความไม่จริงมันปกปิดกัน ปลอมกัน เอาถามมาดีกว่านะ
โอเคก็จบเซสชั่นนี้ครับ
เอาเซนเซอร์